ງ ໄທ ຝັ່ງລາວ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ. ໂດຍເນາະ ກໍພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວຫຼ້າຄົນສູ້ຊີວິດອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ກັນມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊິເຮັດວຽກຂອງຕົວເອງໃຫ້ມັນແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ກະກຳລັງຂວັດຖ່ານຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄຟລຸກ ໄຟລຸກຂ້າງຫຼັງຂອງແມ່ເນາະ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ພີ້ ຄວັນອອກເຖິງໆ ແມ່ທາງຫຼັງເຈົ້ານີ້. ໂດຍເນາະ ກະສາວຫຼ້າກະຊິຂວັດໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໃສ່ສອບ ພໍ່ເພິ່ນຊິມາເອົາມື້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີລູກ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໄຂ້ນີ້ໄດ້ກໍໄປຊື້ຢາ ກັບຊື້ຢາໃຫ້ຜູ້ນີ້ແຫຼະ ໄອແທ້ໄອວ່າເປັນ 2-3 ອາທິດແລ້ວ ບໍ່ໄປໂຮງຮຽນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ກໍຂໍອະນຸຍາດໄປເຮັດວຽກກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຍ່ອງໄວ້ ຍ່ອງໄວ້ ເຂົ້າມາໃກ້ລູກ.
ບອກຫຼາຍແລ້ວລູກ ໄອຫັ້ນນະ.
ໄອ ບໍ່ເຂົ້າໃກ້ ໄວ້ ອອກໄປ.
ຕັ້ງຫັ້ນແຫຼະ.
ບອກໃຫ້ຫູຟັງມາໜ້ອຍລູກ ໄປນອນຫູ.
ໃຫຍ່ເປັນສາວຈັ່ງຄ່ອຍເຮັດຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ລູກ.
ເຈົ້າຢາກເຮັດບັດໃຫຍ່ເຈົ້າຢາກເຮັດລູກ ໃຫ້ເຈົ້າເຊົາໄຂ້ກ່ອນ.
ແມ່ກໍເຖົ້າຫຼາຍແລ້ວ ເພື່ອເຈົ້າໃຫຍ່ກໍ ກິນຫຼາຍກໍແມ່ລູກ. ກິນຫຼາຍປານນີ້ ປານເຮົາເຮັດຕະຫຼາດ ມັນໄດ້ຂຸດໃສ່ຢູ່ເນາະລູກ.
ໄຟລຸກ. ບໍ່ ຕົວນີ້.
พอบ่แม่ ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ลูกสาวหล่าผู้นี้กะไข่ดูใช้ไปโทรศัพท์แม่ได้เลย เอาไปเฒ่าเพ่ได้ลูก ไข่ดูเนี่ยมันเป็นเลือดจางพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่น้อยพู้นแหละ น้อย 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 บ่เห็นลูก น้อย ຢ່າຫຼິ້ນຕາກແດດເດີລູກເດີ ແນວເປື້ອນໆ ບໍ່ຫຼິ້ນເດີ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ດຽວເບິ່ງນຳຢູ່ເດີ.
ຢ່າຫຼິ້ນລູກ ຢ່າຫຼິ້ນ.
ເນາະ.
<laughs>
ເຮັດແນວໜຶ່ງ ເຮັດແນວໜຶ່ງ ຈະໄປຈັບອັນນັ້ນຈະເລີຍ ມັນເປື້ອນມື.
ຮ້ອນແດດແຮງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ນີ້ເຂົາມາເອົາຖ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໄດ້ 16 ສອບ <laughs> ແມ່ ຕາວ່າໄງ ໄດ້ 16 ສອບ. ບອກກັນ ຖ້າວ່າເປັນອັນ ຢູ່ໃນຮ້ານກະສອບນ້ອຍກວ່ານີ້ນະແມ່ເນາະ ແຕ່ກະສອບ ແລ້ວກະເຂົາຂາຍແພງກວ່ານີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສະຫຼາຂາຍ 30,000 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແມ່ບໍ່ລູກ?
ເຫັນ.
ໃນກ້ອງຫັ້ນໃດ
ເຫັນຢູ່ ເຫັນນິດດຽວໜຶ່ງ ເຫັນ
ຫັນມາເລີຍ. ເອີ ໄດ້ບໍ່?
ເອີ ເຫັນຄົນຫຼາຍ
ເຫັນຄົນຫຼາຍ ນັ່ງຜູ້ດຽວເຫັນຄົນຫຼາຍກໍພໍດີແລ້ວ ແລ່ນໜີເລີຍ. ເອົາ ເກັບຖ່ານໃຫ້ແມ່ພຸ້ນ ໂຕຫຸຍ ໂຕຫຸຍລູກ ໂຕນະ.
ນີ້ ນີ້ແຫຼະ.
ເກັບມາ ເອີ. ກິນຢາແລ້ວກໍເຊົາໄຂ້ໄວເດີ ໄປໂຮງຮຽນໄດ້ຫຼາຍອາທິດແລ້ວເດ້.
ມັນເປັນອັນພະຍາດ ຈັບພະຍາດ ຢາມັນກໍບໍ່ດີ ເຫັນບໍ່ພໍ ແລ້ວກໍດີເອງ ແລ້ວກໍເປັນ.
ເອົ້າ ໄອນີ້ ມັນຄຳວ່າຮອດຂວບ ມັນບໍ່ໄດ້ເຊົາເລີຍແມ່.
ແມ່
ຕົວຍາວມີບໍ່?
ຮະ? ຍັງແມ່.
เอาอีกบ่แม่ บ่แม่ บ่แม่
เอาหยัง
ถ้าทำแม่
ว่าไปตัดไม้เสากับบ่าวผัด เจ็บหมดสันหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลยมื้อนี้ขอพักผ่อนก่อน
เอาแม่
เออ ขอบใจเด้อ เอา เพราะสุขภาพร่างกายตัวเองก็สำคัญเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นไรตัง
ทำไมตัง
แม่ เอาน้ำมาวัดแม่
แล้วจะมันยังครบนะ
ทำไมตังแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งแม่เด้อลูก แม่บ่เห็นหุงเด้อลูก
แม่บ่ทันไม่เฒ่าเด้อลูก
ได้
บ่ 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 บ่
ไม่เฒ่าแล้ว
บ่ ไม่เอาตัวนี้ มัน
ไปเลี้ยวเบิ่งลูก บ่แม่นให้เจ้าไปย่อน้ำลูก
เจ้าผู้ตาดีนะ
ตาดีบ่ ตาดีแฮงบ่แม่ จะเห็นก้อนถ่านเป็นจั่งใด
เห็นก้อนถ่านเป็นไฟ
เห็นก้อนถ่านก็ขี้คำใส่ได้ ตาดีเด็กน้อย
เออ บ่ได้ใส่เกิบยา
ใส่เกิบไว้เลยเว้ย
มีแต่ไผในตะลุมหั่น เออ
ใส่เกิบมาเด้อ
ใหญ่มากจะสิดูแบบนี้เลยบ่
ดูเลย เต็มเลย แบบนี้แม่ แบบนี้
ใหญ่มากจักสิเอิ้นได้ใส่ได้เลยบ่พี่น้องเอ้ย
ใส่ได้
ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้อง สบายมีฐานเพียงเท่านี้ เป็น
นี่แหละ ตอนนี้
ฐานเนาะ
นั่นแหละ ตกเป็นคน นี่เราไปเห็นสันนะ ใส่ควันดิ
ไปหาใส่ที่แล้วลูกให้บอกไป
เดี๋ยวหาใส่กระทิบดูหัน
ตัวนี้มันเปิดไฟยังไง คน
เจ้ารถใหญ่มาเอาวะ เออยิบสีแล้วแล้ว16 สอบ เออ มีอยู่ โดย แล้วคำว่าแกซอยแกเขาไปส่งให้แล้วนำเลย ยังอยู่สามสอบ โดย อ๋อโทรศัพท์เฮามันบ่ได้ยินเสียง โทรของห้องอีแม่เพิ่นจังได้ยินเมื่อกี้เนี่ย บ่ ขายปลายัง เฮาทมไป3-4มื้อยังบ่ได้ขวดฮะ
ไปปลาได้
เฮามัวแต่ไปไอ้นั่นเฮ็ดเฮือนซอยเพิ่น เป็นเฮือนซอยเพิ่นเลยทมทานเต้งไว้ยังบ่ทันขวด มันมาเลย เกือบสิบ่ได้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องสลายยิบผ่าน <laughs> คือคนเลย <laughs> คือคนยิบเลย
โอ้ฮอด
เบิ่งได้ไหมขึ้นไฟง่ายเพียงนี่
เบิ่ง ให้บ่เห็นหง คันมันบ่ลุกเห็นบ่มันผัดจ้ามันผัดดูดมันโผ
เด่นดิ
เอ้ย
โหดไปตัวตีบเลย ພໍແລ້ວ
บ่ได้จังขวดอีกลูก
แดงตัวน้อย
โดย
หายตัวนี้แล้ว
มันฮ้อนแดดไหมเอ่ย
บ่ มันเฮาหายตัวนี้ก่อน
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ เอาน้ำหดลูก เอาน้ำหด เอา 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 เอา
บ่ต้อง บ่ต้อง มันนะ เอาตัวนี้แล้วเอาจอกมา ใช้สิเอาตัวนั้นลูก มัน
เฮียนเฮ็ดเอาลูก
ค่อยแกะเอาใส่ก็ได้
แคมใหญ่มากเลย อย่าขี้คร้าน โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหล้าก็สิขอจบคลิปเพียงนี้เนาะ เพราะว่ามันฮ้อนแฮงเลย เสียแม่เป็นเข้าห่มก่อน แม่อย่าเพิ่งไปง่ายนะแม่ ทางนั้นแม่
บ่ สิแปลงให้มันงาม ป้าก็ย่างอยู่บ่
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหล้าก็ขออนุญาตจบคลิปไปเด้อ สบายดีเด้อ สันว่าลูก
สบายดี
ขอบคุณลุงป้าไว้ลูก
ขอบคุณลุงป้า
ที่เข้ามาไปติดตามลูก
ที่เข้ามาติดตามลูก
เป็นกำลังใจให้ลูกนี่เด้อ
เป็นกำลังใจให้ลูกเด้อ
ลูกสิเป็นคนฮู้ผู้ดี
ลูกสิเป็นคนฮู้ผู้ดี
ตั้งใจเฮียน
ตั้งใจเฮียน ขอให้อยู่มีแฮงเด้อ
เออ จักความลีซะ เด้อ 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 ไป ไป ไปเข้าห่มไปลูก ไป งานบ่สบาย บ๊ายบาย บ่สบาย โดยเนาะแม่น้อง อ่ะ สบายดีเด้อแม่
สบายดี
เลย กะสาวหล้าสิหันกลับมา สาวหล้ากะสิขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหล้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สาธุ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ FC เบิดสุผู้สุคน แล้วก็ทีมงานสะพานบุญเบิดสุผู้สุคน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ว่าเมตตาสาวหล้ามาแต่ยังบ่มีดินมีดอนจนมาถึงทุกมื้อนี้ แล้วก็ตามมาเป็นกำลังใจให้สาวหล้าอีก สาวหล้าก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ สาธุ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ขอให้สาวหล้า มีแฮงเด้อ
สาวหล้าขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายไปลูก
บ๊ายบาย ลุงป้าเอ้ย ขอบใจเด้อ